ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ 6867 เดิมพันธมิตรบลูสโตนคิดว่าการเด็ดศีรษะตะวันนาง่ายดุจหยิบสิ่งของในกระเป๋าตัวเอง แต่ตอนนี้พวกเขายังไม่เห็นแม้แต่หน้าตะวันนาด้วยซ้ำ กลับมีผู้คนบาดเจ็บเสียชีวิตมากกว่าครึ่ง ผู้รอดชีวิตก็ไม่ดีสักเท่าไหร่ ต้องเผชิญความร่วมมือรัดคอให้ตายทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ยังไม่รู้ว่าพวกเขาจะรอดหรือไม่ แม้สภาพโดยรวมกลุ่มสุมิโยชิด้านนอกจะผ่อนคลายกว่ามาก แต่พวกเขาตกอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก เวลานี้ไม่ทราบมีนักล่ามากน้อยเท่าใด ทุ่มจนสุดตัวไม่ใช่ความคิดที่ดี แต่ถ้าให้พวกเขายอมแพ้ตอนนี้ ที่เดินทางมาไม่ใช่ศูนย์เปล่าหรือ ขณะกำลังลังเล เฮลิคอปเตอร์จากกรมตำรวจนครบาลโตเกียวก็มาถึงในที่สุด ตามปกติ เฮลิคอปเตอร์ตำรวจโตเกียวประจำการในหลายพื้นที่ของเมือง ดังนั้นเมื่อได้รับคำสั่งจากผู้บัญชาการกรมตำรวจนครบาล พวกเขารีบไปที่โตเกียวโดมโดยเร็วที่สุด พวกสุมิโยชิที่กำลังได้เปรียบคาดไม่ถึง พวกเขาเพิ่งปิดล้อมสำเร็จ เฮลิคอปเตอร์หลายสิบลำมาจากท้องฟ้าทุกทิศทาง พวกอันธพาลเหล่านี้ล้วนเป็นอันธพาลในโตเกียว จดจำได้ทันทีทั้งหมดล้วนเป็นเฮลิคอปเตอร์ของตำรวจนครบาล เวลานี้เฮลิคอปเตอร์เหล่านี้พุ่งเข้ามารวดเร็วเกือบเต็มกำลัง ทันใดนั้น ผู้เป็นหัวหน้าตื่นตระหนก พึมพำว่า เกิดอะไรขึ้น ทำไมตำรวจมามากมายขนาดนี้ ลูกน้องคนหนึ่งพูดว่า พี่ใหญ่ พวกนี้เป็นหน่วยสวาทพวกเรามีปืนพกแค่10 กว่ากระบอก เกรงว่าจะรับมือไม่ได้ ผู้นำกัดฟันพูดว่า มารดามันเถอะ ฉันเดาว่ากลุ่มยามากุจิต้องก่อเรื่องใหญ่ที่นี่ ลูกน้องคนเดิมถามเขาว่า พี่ใหญ่ พวกเราถอนตัวดีไหม ถอนตัว ผู้นำคิดอยู่ครู่หนึ่ง พูดว่า หากไม่ถอนตัว พวกเราทุกคนต้องถูกจับกุมแน่นอน จากนั้นเขาพูดกับคนรอบข้างทันที เร็ว ทุกคนขึ้นรถเร็ว กลุ่มลูกน้องได้ยินต่างพากันขึ้นรถหลบหนีอย่างรวดเร็ว แม้เฮลิคอปเตอร์จะพุ่งไปถึงลานจอดรถรวดเร็วมาก แต่พื้นที่เหนือลานจอดรถถูกจำกัด เฮลิคอปเตอร์หลายสิบลำชะลอความเร็วเพื่อรักษาระยะปลอดภัย กว่าตำรวจหน่วยสวาทจำนวนมากโรยตัวลงมา คนจากกลุ่มสุมิโยชิก็หนีไปไกลแล้ว อย่างไรก็ตาม ตำรวจหน่วยสวาทไม่ติดตามไล่ล่าสมาชิกกลุ่มสุมิโยชิ แต่กลับปิดล้อมทางออก จากนั้นมีคนตะโกนผ่านลำโพง ทุกคน นี่คือหน่วยสวาทกรมตำรวจนครบาลโตเกียว ขอให้ทุกคนวางอาวุธ ยกมือขึ้น เดินช้าๆมามอบตัวทันที ไม่เช่นนั้นพวกเราจะจัดการขั้นเด็ดขาด เมื่อได้ยินว่าหน่วยสวาทมาถึง สมาชิกพันธมิตรบลูสโตนทุกคนหน้าซีดเผือด สถานการณ์ที่พวกเขาเผชิญในปัจจุบัน กล่าวได้ว่าต่อให้มีปีกก็หลบหนีไม่พ้น กลุ่มอินากาวะก็เสียใจมากเช่นกัน เมื่อตำรวจมาถึงเงินค่าหัวคงหลุดลอยไป ไม่เพียงไม่ได้เงิน ยังสูญเสียลูกน้องไปหลายคนฆ่าคนกลุ่มยามากุจิไปไม่น้อย โทษจำคุกรวมของคนกว่า 200 คาดมีโทษจำคุกรวมกัน 2-3,000 ปี สมาชิกกลุ่มยามากุจิที่ถูกประกบอยู่ด้านในสุดตื่นเต้นมากจนอยากจะร้องไห้ หลังจากประสบกับความสิ้นหวังอย่างแท้จริง การมาของหน่วยสวัสดิ์ทำให้พวกเขามีความหวังมีชีวิตรอด สำหรับพวกเขา การถูกจับหรือเข้าคุกไม่ใช่เรื่องสำคัญ สิ่งสำคัญคือ พวกเขาสามารถออกจากนรกที่ทำลายสมองทั้งเป็นแห่งนี้ หน่วยสวัสดิ์คือแสงแห่งความหวัง ดังนั้น สมาชิกทุกคนจึงร้องไห้ด้วยความดีใจ บางคนถึงกับกอดคอกันร้องไห้ แม้ทุกคนจะเคยยืดอกเดินไปตามถนนในโตเกียวอย่างเย่อหยิ่ง แต่ประสบการณ์คืนนี้พลิกโลกทัศน์ของพวกเขาไปจริงๆ เสียงผ่านลำโพงตำรวจดังมาก มิตซูอิโยชิทากะและพวกที่อยู่ด้านในจึงได้ยินชัดเจน ขณะที่มิตซูอิโยชิทากะสูดลมหายใจเข้าเต็มปอด ไม่ลืมบอกตะวันนาที่ไม่เข้าใจภาษาญี่ปุ่นว่า คุณสวีทไม่ต้องกังวล ตำรวจมาถึงแล้ว พวกเราจะออกจากที่นี่ได้อย่างปลอดภัยแน่นอน ตะวันนาพูดอย่างสงบ มีคุณเย่อยู่ที่นี่ ฉันไม่กังวลแม้แต่น้อย ทันใดนั้นมิตซูอิโยชิทาก็รู้ว่าเขาพูดผิด ความปลอดภัยของทุกคนขึ้นอยู่กับเย่เฉิน ไม่ใช่หน่วยสวัสดิ์ที่เพิ่งมาถึง ดังนั้น เขาพูดกับเย่เฉินอย่างรวดเร็ว คุณเย่โปรดวางใจ ฉันบอกกล่าวตำรวจระดับสูงของกรมตำรวจนครบาลแล้ว ให้ช่วยกำจัดสมาชิกแก๊งเหล่านี้ รักษาระยะห่างจากเขตที่คุณกำหนด เย่เฉินกล่าวว่า ให้ผู้บัญชาการกรมตำรวจนครบาลโทรหาน้องชายคุณ แจ้งให้เขาทราบ แค่บอกว่าคุณและลูกสาวถูกสังหารแล้ว ฉันอยากจะดูว่าเขาจะพาตัวเองมาติดกับดักหรือไม่ บทที่ 6868 ขณะนี้ตำรวจหน่วยสวัสด์และตำรวจสืบสวนต่างรีบรุดไปยังที่เกิดเหตุ แม้แต่ผู้บัญชาการตำรวจระดับสูงก็เร่งเข้าสืบสวนด้วยตัวเอง ผู้นำระดับสูงเดินไปหาหัวหน้าหน่วยสวัสด์ถามว่าสถานการณ์เป็นอย่างไร ผู้รับผิดชอบตอบว่าเรียนผู้บัญชาการ ขณะเรามาถึงมีกลุ่มคนติดอาวุธหลบหนีไป เราตรวจสอบที่เกิดเหตุ พบศพ7 ศพไม่อาจยืนยันตัวตนได้ ผู้บัญชาการถามว่าข้างในเป็นอย่างไร ผู้รับผิดชอบตอบว่าผู้ใต้บังคับบัญชาเรียกให้พวกเขาออกมามอบตัว แต่ยังไม่มีใครออกมา ผู้บัญชาการถามว่ารู้ไหมมีคนกลุ่มไหนอยู่ข้างใน ผู้รับผิดชอบตอบว่าเราตรวจสอบข้อมูลยานพาหนะทั้งหมดที่อยู่ด้านนอก พบว่ารถยนต์เหล่านี้อยู่ภายใต้ชื่อบริษัทหรือบุคคลของกลุ่มอินากาวะไม่ก็กลุ่มยามากุจิ จากนั้นเขากล่าวเสริมว่าและมีรถหลายคันเป็นของกลุ่มซุมิโยชิ คาดว่าพวกเขาคือคนที่หลบหนีไป อันธพาลญี่ปุ่นถูกกฎหมาย องค์กรขนาดใหญ่เช่นยามากูจิและอินากาวะ มีการลงทะเบียนรายชื่อสมาชิกในระบบ รวมถึงรถยนต์ บ้าน และทรัพย์สินอื่นที่จดทะเบียนเป็นชื่อพวกเขา จึงเป็นเรื่องง่ายมากหากจะตรวจสอบ ทันทีที่ได้ฟังว่ามีแก๊ง3กลุ่มหลักมาที่นี่ ใบหน้าผู้บัญชาการตำรวจมองดูน่าเกลียดมาก เขาเดินออกไปทันที โทรหามิตซูอิโยชิทากะ ถามอย่างสุภาพ คุณมิตซูอิ คุณสบายดีไหม มิตซูอิโยชิทากะพูดว่า ฉันสบายดี เมื่อครู่ฉันได้ยินคำแจ้งเตือน จะจับไอ้สาระเลวพวกนั้นได้เมื่อใด ผู้บัญชาการตำรวจกล่าวว่า คุณมิตซูอิโปรดวางใจ ฉันกำลังหาทางแก้ไขโดยด่วน โปรดให้เวลาฉันสักหน่อย มิตซูอิโยชิทากะพูดอย่างเย็นชา พวกคุณจัดการให้เร็วกว่านี้ หากยังคงมัวชักช้า เรื่องต่างๆไม่อาจปกปิดได้อีกต่อไป แน่นอนมิตซูอิโยชิทากะไม่ต้องการให้เรื่องนี้แพร่ออกไป เมื่อโลกภายนอกรู้ตะวันนาถูกลอบสังหารในดินแดนตนเอง ตระกูลมิตซูอิต้องอับอาย ฝ่ายผู้บัญชาการตำรวจไม่ต้องการให้มีรายงานข่าวเรื่องนี้ การต่อสู้ครั้งใหญ่ระหว่างแก๊ง จ้างวานลอบสังหาร หากข่าวแพร่ออกไป กรมตำรวจต้องเสียหน้าอย่างมาก เขารีบบอกกับมิตซูอิโยชิทากะทันทีว่า คุณมิตซูอิไม่ต้องกังวลมากเกินไป ที่แห่งนี้ถูกปิดสนิท ไม่มีคนเข้ามาได้ แม้มีคนถ่ายรูปเฮลิคอปเตอร์ของเรา สามารถอ้างได้กำลังฝึกซ้อม จะไม่ปล่อยให้เรื่องนี้หลุดออกไปแน่นอน มิตซูอิโยชิทากะกล่าวว่า หวังว่าคุณจะทำตามที่พูดได้ โปรดวางใจ ผู้บัญชาการตำรวจกล่าวด้วยความเคารพ ฉันจะควบคุมที่เกิดเหตุอย่างเคร่งครัด ไม่ปล่อยให้เหตุการณ์บานปลาย มิตซูอิโยชิทากะกล่าวว่า จริงสิ ยังมีอีกเรื่องหนึ่ง ผู้บัญชาการตำรวจพูดอย่างเร่งรีบ คุณมิตซูอิเชิญบอกมา มิตซูอิโยชิทากะกล่าวว่า ให้คุณติดต่อโยชิยาสุน้องชายของฉัน แสดงความเสียใจแจ้งข่าวร้ายให้เขาทราบ บอกเขาว่าคุณเพิ่งได้รับแจ้งว่าฉันและโคโคมิเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ผู้บัญชาการตำรวจถามด้วยความประหลาดใจ คุณมิตซูอิ เหตุใดคุณทำเช่นนี้ มิตซูอิโยชิทากะพูดอย่างเย็นชา ไม่ต้องถามไร้สาระ แค่ทำตามที่พูดก็พอ พูดจบ เขาวางสายโทรศัพท์ทันที เวลานี้ หัวหน้าหน่วยสวัสดเดินเข้ามาหาผู้บัญชาการตำรวจ ถามเขาว่า ผู้บัญชาการ ตอนนี้ควรทำอย่างไรดี ต้องการเตรียมอุปกรณ์โจมตีไหม ต้องการบุกเข้าไปหรือไม่ ไม่จำเป็น ผู้บัญชาการตำรวจพูดด้วยสีหน้ามืดมน ฉันจะโทรหาหัวหน้าแก๊งพวกนี้ด้วยตัวเอง ให้พวกเขามามอบตัวกับฉัน เนื่องจากในเวลานี้ช่องถูก YouTube ปิดการสร้างรายได้ และเวลานี้มีผู้สนับสนุนจำนวนไม่มาก จึงขอเชิญชวนสมาชิกที่ยังไม่ได้สนับสนุน สามารถสนับสนุนช่องเพื่อให้สามารถติดตามได้อย่างต่อเนื่อง เพียงเดือนละ 10 บาทเท่านั้น สามารถสแกนตาม QR Code หรือบัญชีพร้อมเพย์ที่หน้านี้ ขอบคุณครับ